ในตอนนี้ Roblox จะมีอีเวนต์ใหม่อีกแล้ว โดยอีเวนต์นี้จะมีชื่อว่า The Game ซึ่งจะเป็นอีเวนต์ Metaverse Champion สอง หรือ Summer Game ไหม วันนี้ผมจะมาสรุป leak คร่าวๆของอีเวนต์นี้ เอาเป็นว่าไปดูกันเลย โดยสิ่งแรกที่เราจะมาดูกันก็คือในส่วนของ teaser หรือ trailer ที่ทีมงาน Roblox ได้ปล่อยออกมากันนะครับ โดยตัวแรกก็คืออันนี้ โดยในตัว teaser จะมีเป็นธงต่างๆ ซึ่งมีสัญลักษณ์อยู่ทั้งหมด ห้า อัน เราจะไปดูกันอีกทีใน Category Leaks เพราะถึงเวลาดู teaser ที่ สอง กันแล้ว ใน teaser นี้จะมีเกาะต่างๆ ที่เราจะได้รู้ว่าคืออะไรกันใน Leaks และมีการบอกชื่อและโลโก้ของอีเวนต์นี้อีกด้วย และสุดท้ายก็บอกวันเริ่มอีเวนต์ซึ่งก็คือ ศูนย์แปดจุดศูนย์หนึ่งจุดสองสี่ หรือในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้นี่เอง ณ ขณะนี้ยังมี teaser เพียงเท่านี้นะครับ และอาจจะมีเพิ่มมาในอนาคตเนาะ แต่เราก็จะไปดูกันต่อใน Leaks หรือว่าภาพหลุดเกี่ยวกับอีเวนต์นะ เพราะฉะนั้นผมขอไม่ลงลึกมากเนาะ ซึ่งคลิปมันจะได้ไม่ยาวเนาะ โดยอันนี้นะครับก็จะเป็นแบบที่จู่ๆเพิ่มมาตาม map ต่างๆนะครับ ซึ่ง map ที่โชว์อยู่นี่ก็คือ Adopt Me นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนรู้นะครับ Adopt Me จะเพิ่มแบบตอนที่มีอีเวนต์เท่านั้นนะครับ ทำให้เหมือนเป็นการ confirm อย่างหนึ่งว่าจะมีอีเวนต์ใหม่แล้วนะ และจากใน teaser ที่หนึ่งทุกคนก็จะได้เห็นธงต่างๆ ซึ่งคาดเดาว่าอาจเป็นทีมต่างๆ และนี่คือชื่อทีม แต่ยังไม่ confirm นะ โดยมีทั้งหมด ห้า ทีม ทีม Feet หรือเท้า ทีม Cat หรือแมว ทีม Warrior นักรบ ทีม Ninja ทีม Canary หรือนก และจากการคาดเดาแปลว่าอีเวนต์นี้อาจจะคล้ายคลึงกับสไตล์ Metaverse Champion บวกกับ อาร์ บี Battle ด้วยนั่นเอง และต่อมาก็จะเป็น Leaderboard ของแต่ละทีม ซึ่งผมขอเรียกว่าเป็นสีแทนละกัน เพราะว่ามันง่ายดี โดยแต่ละทีมจะให้ผู้เล่นหาแบชและใครที่ได้แบชสูงสุดอาจจะได้ขึ้น Leaderboard หรืออาจจะเป็นสำหรับเกมนี้คนหาแบชได้มากที่สุดประจำแต่ละสี ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวสกุลเงินในอีเวนต์รอบนี้นะ โดยจะมี สอง อย่างก็คือแบชและหิน โดยแบชจะหาได้ตาม map ต่างๆ มี สอง แบบคือธรรมดาและพรีเมียม เอามาแลกเป็นของแต่งตัวได้ ส่วนหินจะหาได้ตาม hub โดยมี สอง อันเหมือนกัน นำมาแลกใน map โดยจะคล้ายๆกับ The Classic เลย พูดถึงการแลกของฟรีแล้วต้องมี ยู ไอ แลกของฟรี โดยมี สอง track เหมือนเดิมก็คือ Basic กับ Premium หรือในชื่อ Bling และก็มีพื้นหลังด้วย ต่อมาเป็น Portal ซึ่งน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ประตูมิติที่จะพาเราเข้าไปหา match ตาม map ต่างๆ แล้วก็การกลับมาของ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็น Easter egg เล็กๆ น้อยๆ ใน map แล้วก็มีแบนเนอร์ประจำแต่ละสี และก็มี ยู ไอ ทั้งหมดนี้ ซึ่งอันที่ หนึ่ง เป็นเหมือนการให้เราเลือกทีมที่จะอยู่ สอง คือคะแนนรวมของทีมเรา สาม คือจำนวนแบชหรือหินที่เรามีอยู่นั่นเอง และต่อมาก็จะเป็นหัวหน้าของแต่ละทีม โดยมีเหล่าคนดังใน Roblox เป็นหัวหน้า Warrior สีแดง Quickcraft Cat สีชมพู ไอเบล่า ฟีดสีส้ม เอนโย นินจาสีเขียว เบนโตรเนอร์ และนอร์จี คาเดรี่สีเหลือง คุณสตอมโบล แล้วก็มีภาพรวม และสุดท้ายคือเกมที่เข้าร่วม ก็จะมี Adopt Me Arm Wrestle Simulator Arsenal Bass Business Basketball Legend Bee Swarm Simulator B N B C or Die Blade Ball Boxing League Creature of Sonaria Dress to Impress Drive World Driving Empire Eat the World Epic Minigame Fashion Famous Fishing Simulator Football Fusion สอง Funky Friday Gym League เอช ซี บี บี ไนน์ วี ไนน์ Hockey Legend Horrific Housing Horse Life Horse Race Simulator Keys Rush into Space Simulator Michael Zombie Midnight Racing Tokyo Motor Rush Murder versus Giraffe Duo Obby But You're on a Bike Pressure Test Page Catcher Race Clicker Real Football ยี่สิบสี่ Robeat Shark Bite สอง Slap Battle Sonic Speed Simulator Super Golf Survive the Killer Tongue Battle Track and Field Infinite Ultimate Football Untitled Boxing Game Volleyball สี่จุดสอง และ Watermelon Go แล้วก็จะมีเกมอีก เช่น Egg Empire Please Donate Poor Sports SpongeBob Simulator ที่ยังไม่คอนเฟิร์มนะ รวมๆแล้วตอนนี้มีทั้งหมด สี่สิบเก้า เกม และลีกก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูจนจบคลิปเลยนะ ขอให้มีวันที่ดีแล้วก็ หนึ่ง สิงหาคมนี้ก็มาเจอกัน คิดว่าทุกคนจะอยู่สีไหนก็พิมพ์มาได้เลยนะ ส่วนผมวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย